หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะได้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้ที่เพิ่งได้มาแล้วก็ unbox ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับสำหรับเจ้า V10 Ultra Compact จาก Tokyo Marui นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้าของเล่นใหม่ตัวนี้นะครับนั่นก็คือบีบีกันปืนสั้นอัดแก๊สจากค่าย Tokyo Marui Made in Japan นะครับตัวนี้มาในโมเดลspringfield V10 Ultra Compact นะครับตัวนี้ออกมานานหลายปีแล้วล่ะครับแต่ผมเพิ่งได้มานะครับพอดี2จิต2ใจอย่างที่บอกนะว่าจะเอาดีไหมสุดท้ายก็เอามานะครับพอดีมันมีชุดแต่งราคาย่อมเยาเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวชุดแต่งก็จะเป็นในคลิปต่อๆไปเนาะอันนี้เรามารีวิวตัวนี้ดีกว่าเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจจะไปหามาเก็บมาเล่นนะครับเพราะว่าเป็น บีบีกันที่จำลองมาได้สวยงามมากนะครับคือผมชอบพวกโมเดล compact นะครับก็เลยจัดมานะครับกล่องของมารูอิก็จะเป็นแบบนี้นะครับตามมาตรฐานเรียบหรู เรียบสวยดูดีนั่นเองนะครับดูไฮโซเนาะแบบอย่างนี้นะครับนี่อ่ะเรามาดูข้างในดีกว่านะครับเปิดมาข้างในนะครับก็หงายกล่องขึ้นมาก่อนนะครับจะเจอบล็อกโฟมนะครับบล็อกโฟมนี้ใต้นี้จะมีซองใส่คู่มือแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับตัว bbgun นะครับเราก็ ดู ต่างๆนานาจะได้เป็นข้อมูลไว้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้นะครับตัวนี้นะครับ มาของเล่นเรานะครับจะอยู่มาในแพ็คอย่างนี้สวยงามเลยนะครับนี่ โอเคแล้วก็มี ปืน magazine 1อันนะครับแล้วก็มีกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี้แล้วก็มีแส้นะครับหรือว่าไม้แยงลูกนะครับไม้แยงลูกนะสำหรับทำความสะอาดท่อในมันนะครับแล้วก็แยงลูกต่างๆถ้ามันติดนะในนี้ก็ไม่มีอะไรละนี่ เป็นแพ็คโฟมธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราดูในกล่องนี้ก่อนนะครับกล่องนี้นะครับเพื่อนๆได้มานะครับก็ดูข้างในด้วยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บนะทั้งหมดเก็บทั้งกล่องเลยนะครับเปิดมามันก็จะมีนี่ครับ กระสุนทดสอบเล็กน้อยนะครับตัวนี้ผมก็เก็บไว้อย่างเดียวไม่เคยใช้เลยนะครับเป็นที่ระลึกแล้วก็มีจุกนิรภัยนะครับสีแดงแล้วก็นี่เป็นตัวยิงแห้งนั่นเองนะครับสำหรับปืนของมารูอิจะมีให้มาทุกครั้งนะครับทุกตัวนะครับตัวนี้นะเวลาเรายิงแห้งยิงเล่นนะครับไม่ใส่ลูกนะแล้วก็กล่องนี้นะครับยังมีพิเศษอีกคือพลิกขึ้นมานะครับนี่จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับคือ เมาส์นั่นเองนะครับเขาให้มา ด้วยนะครับเมาส์ตัวนี้สำหรับเปลี่ยนจากศูนย์หลัง Novak ตัวนี้เป็น dot นะครับติด dot นั่นเองนะครับนี่แบบนี้นะครับแต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่าปืน compact ติด dot มันก็อย่างนั้นนะครับตามหลักคือเขาไว้พกซ่อนนะคือในอาวุธปืนนะพูดถึงในอาวุธปืนเขาใช้ไว้พกซ่อนอ่ะก็ dot ก็อาจจะมีคนติดเวลายิงเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บไว้ที่ระลึกนะครับแล้วก็ magazine นะครับโอเคถ้างั้นเรามาดูรายละเอียดตัวปืนดีกว่านะครับ สำหรับรายละเอียดตัวปืนนะครับก็คือผมจะไม่พูดถึงในอาวุธปืนนะครับเพราะว่าเพื่อนคงจำได้นะครับเมื่อหลายปีก่อนผมมีของ AMU Custom NE 1001ครับซึ่งเป็นโมเดลเดียวกันนี้นั่นเองนะครับก็คือ V10 Ultra Compact นะครับตัวนั้นผมพูดถึงในอาวุธปืนพอสังเขปไปแล้วอันนี้ก็จะไม่พูดถึงก็จะพูดถึง ในส่วน BB gun เราเลยนะครับก็คือจำลองมาในโมเดลของ Springfield Armory V10 Ultra Compact .45 นะครับเป็นระบบแก๊สนะครับจากค่าย Tokyo Marui ประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ body ทั้งหมดนะครับของมารูอิจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับแต่จะมีโครงแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ข้างในที่เป็นโลหะนั่นเองนะครับตัวนี้ผมดูแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเขาได้ลิขสิทธิ์ทั้งหมดมาจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าในบางส่วนที่น่าจะมี marking แต่ก็ไม่มีนะครับถ้างั้นเราดูตัว ปืนมันก่อนนะครับนี่ ในส่วนของสไลด์นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือจำลองแบบสีมานะครับแต่ไม่ได้เป็นสีแบบว่าในอาวุธปืนซะทีเดียวนะเพราะในอาวุธปืนมันจะเป็นสีสแตนเลสเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับแต่นี่ก็ทำเป็นสี silver หรือสีบรอนซ์มาหมดเลยนะครับในสไลด์เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับมี marking นะครับ V10 Ultra Compact คอ.45 นะครับในด้านซ้ายของสไลด์นะครับมี checker เฉียงแบบนี้นะครับนี่ลักษณะ สไลด์นะครับส่วนด้านขวานะครับไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วในปืนตัวนี้มันจะต้องมี marking นะครับ marking Springfield แล้วก็โลโก้มันนะครับแล้วก็ศูนย์เป็นแบบศูนย์โนแวคนะครับเขาว่าได้ license ได้ลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับศูนย์เป็นโลหะนะครับไม่มีแต้มอะไรเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะแล้วก็ในส่วนของสไลด์นะครับก็จะมีการเจาะ port เพราะว่าปืนรุ่นนี้นะครับเขาจะมีเจาะลำกล้องแล้วก็ จะเจาะ port เพื่อระบายแก๊สนั่นเองนะครับ ปืนตัวนี้ในอาวุธปืนจะเป็นขนาด.45 นะเขาจะซับแรงมานั่นเองนะครับเขาจะเจาะระบายแก๊สในส่วนท่อนอกก็พลาสติกเช่นเดียวกันนะครับมี marking แบบนี้นะครับ เขียนตามในอาวุธปืนนะครับสีท่อมันจะเป็น2สีก็คือด้านช่วงบนนี้จะเป็นสีดำอันนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแล้วก็ไก rod สั้นนะครับเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ bush guide rod สีดำนะครับเป็นแบบปากแต่นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของ frame ล่างนะครับก็คือเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับทำสี silver มาเช่นเดียวกันนะครับแต่พวก อุปกรณ์ส่วนควบเป็นโลหะนะครับคันค้างสไลด์ safe ไกนกสับเป็นสีสแตนเลสหลังอ่อนเป็นสีสแตนเลสแต่เป็นโลหะนะครับ main spring หลังตรงนะครับเส้นตรงอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะแบบนี้แบบแต่งนะครับ ไก3รูลดน้ำหนักนะครับปลดแม็กปกติทุกอย่างก็ตาม ลักษณะปกตินะครับ แต่งมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ safe มีปีกนะครับ safe มีปีกสามารถ grip รองนิ้วได้นะครับ นี่เป็น safe ข้างเดียวนะครับ ประกับเป็นประกับพลาสติกยางแบบถ้าเกิดในอาวุธปืนมันจะเป็นพลาสติกยางครับ แต่นี่จะน่าจะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโลโก้ TM Tokyo Marui นั่นเองนะครับ ประกับตัวนี้เลียนแบบของฮุกนะครับ น่าจะเป็นของฮุกนะ ลักษณะแบบนี้นะ แต่ผมไม่ชอบนะ ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ น็อตประกับเป็นสีสแตนเลสมาแล้วนะครับ ตามแบบของมารูอิเช่นเดียวกันนะครับ ตัว frame นะครับ ด้านนี้นะครับเขาจะตีตา Tokyo Marui นะครับ ซึ่งในอาวุธปืนจะเป็น springfield นะครับ และตรงนี้เขียนว่า FI Brazil นะครับ ตัวนี้ผมหาข้อมูลแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า คือหมายถึงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องหาลึกกว่านี้หน่อยนะ ยังไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ปืนสวยใช้ได้นะครับ แต่ผมลอง สไลด์ลองอะไรดูรู้สึกว่ามันฟิตฟิตนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกัน แล้วก็ส่วนคันค้างนี่ก็ฟิตฟิตเหมือนกันนะครับ นี่เพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะเคยซื้อของ AW Custom NE 1001 มานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นของไต้หวันนะครับ ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะคือในยุคนั้นน่ะในตอนนั้นน่ะมันมีปัญหา เรื่องสไลด์แตกนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเขาวิเคราะห์กันว่าเป็นเรื่องของ guide rod นะครับ แต่ตัวนี้ผมมาได้สไลด์ใหม่แล้วก็ยิงลายใหม่น่าจะสไลด์เดิมอ่ะ อันนี้คือสไลด์เดิมนะครับ นี่สไลด์เดิมของมัน ผมยังเก็บไว้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ อันนี้เป็นสไลด์เดิมของมันนะครับ ที่มันหักเนี่ยเห็นไหมครับ รอยแตกเนี่ย ตอนนั้นมีปัญหาผมก็เจอนะครับเนี่ย แล้วนี่ผมลองติดกาวลองอะไร แล้วก็ขัดนู่นนี่ทำเคยทำเล่นนะครับ ก็เก็บไว้นะครับเนี่ยมันจะตีตาไงเห็นไหม Springfield Marui ถ้าเกิดเป็นอาวุธปืนนะนี่แล้วก็มีโลโก้ แต่ตัวเนี้ยไม่มีมาให้ผมเลยคิดว่าเอ้ยเขาได้ลิขสิทธิ์มาจริงๆหรอวะนี่หรือว่าได้แค่บางส่วนนะแต่เขาเขียนว่าไอเนี้ยได้ license ศูนย์เนี่ย แต่อันเนี้ยเป็นของ AW Custom นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นโลหะ เนี่ยแล้วก็เนี้ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเขาจะตีตาอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะ คล้ายๆนะครับ แต่หลายอย่างไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะรีวิวเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้อีกครั้งนะครับ เพราะตัวนี้ก็ยังมีขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อ เป็นข้อชั่งใจของเพื่อนนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกหามาเล่นนะครับ ว่าจะเอายังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ เอานี้เราคุยอันตัวนี้กันก่อนนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันก็สวยดีนะ คือมันเป็นปืน compact นะ ผมชอบสไตล์แนวนี้นะครับ แล้วก็ทำงานออกมาก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นมารุอิครับ แต่บางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะ ในคลิป unbox นะ ผมสั่ง frame มาเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะจะให้เป็นโลหะนั่นเองนะครับ อันนั้นเดี๋ยวก็จะไปคุยในคลิปต่อๆไปเช่นเดียวกันนะครับต่อไปเรามาถอดดูดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะ ค่อนข้างแน่นนะ ผมลองถอดดูละฟิตเปี้ยเลยแล้วก่อนเพื่อนจะเล่นนะ อย่าลืมฉีดซิลิโคน ผมลองทดสอบและลองฉีดซิลิโคนดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เนี่ย ตอนแรกนะฟิตมากเลยดึงไม่ออกเลยนี่อันนี้เป็นโลหะนะครับนี่แล้วก็ ออกมาก็เป็น 1911 นั่นเองนะครับแต่เป็น 1911 Compact ย่อส่วนนั่นเองนะครับ3นิ้วนะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนโครงล่างมันก็ปกติตามสไตล์ปืนของมารูอินะครับเขาจะมีโครงนี่มาให้นะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับเป็นสำหรับจับกับสไลด์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับที่ผมเห็นในคลิปเคยดูไอ้รายละเอียดในคลิปอ่ะมันมีเหล็กถ่วงในนี้ด้วยนะครับประกับเนี่ยตามลักษณะมันเพื่อจะให้หนักเพราะว่าไม่งั้นมันเป็นพลาสติกมันจะเบานั่นเองนะครับอันนี้มันก็จะมีน้ำหนักพอใส่แม็กก็ยิ่งมีน้ำหนักนะครับโอเคทีนี้เรามาดูส่วนสไลด์นะครับสไลด์นี่ก็เป็น guide rod สั้นนะครับนี่แบบนี้ถอดเหมือน 1911อะครับนี่ แล้วก็บูททุกอย่างแน่นหมดเลยนะครับเขาใส่มันแน่นเปี้ยเลยกับพลาสติกตัวนี้นะ กับเฟรมไอ้สไลด์มันนะพลาสติกสไลด์มันนะครับนี่ นี่เป็นลักษณะแบบนี้เขาว่าสูบเป็น15มิลนะให้แก๊สแรงนะครับแต่ ยังไม่ได้เคยถอดนะเดี๋ยวถอดแล้วจะลองวัดดูนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยไอ้รางสไลด์เนี่ยเขาเรียกรางเล็กนะครับเป็นเหล็กนะเพื่อจับกับ โครงมันนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเป็นพลาสติกนะเพิ่มความแข็งแรงนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็นี้ก็เป็นพลาสติกยังเป็น2สีที่ผมบอกเวลาถอดมันต้องถอดตรงนี้นะถ้าเกิดจะถอด hop แล้วก็ปรับ hop ตรงนี้นะครับการปรับ hop นะครับนี่แล้วก็ hop ก็มีเดือยมาให้ตามสไตล์ของมารูอินะครับแต่ มันมีความแบบ ที่เป็นแบบ เขาคิดน่าจะดีไซน์มาเพื่อให้มันซับแรงและแข็งแรงนั่นเองนั่นก็คือนี่นะครับ guide rod เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เป็นสปริงนะครับนี่ ยึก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 เหมือนกับซับแรงมันอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตเห็นเนี่ยเวลาเราใส่ guide rod เข้าไปเนี่ยครับใส่นี้แล้วก็ อันนี้มันจะต้องใส่ให้ตรงล็อกนะครับไม่งั้นมันจะไม่เข้านะ นี่มันจะกึกนะครับมันจะเป็นล็อกของมันแล้วก็นี่ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่เข้าไปสนิทเพราะว่ามันมีสปริงมันแบบค่อยซึมซับแรงนั่นเองนะครับปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยเพื่อรักษาให้มันทนทานนั่นเองผมคิดว่าคิดมาอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่ายังไงแน่แต่ตามความคิดผมนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับผมโดยส่วนตัวผมว่ามันน่าจะเป็นรอยง่ายพลาสติกตัวนี้เพราะเป็นสี silver มานะครับมันไม่เหมือน ไอตัว 1911 ที่เป็นสีเงินน่ะอันนี้ผมว่ามันน่าจะดูเป็นรอยแล้วก็สีถามว่า ประทับใจเรื่องสีไหมก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่เนียนนะครับนี่สีไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนดูของจริงจะรู้นะผมไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเป็นแบบนี้เพื่อลดแสงสะท้อนหรือเปล่านะเพราะว่าในอาวุธปืนมันไม่ขนาดนี้ไงมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งไปนะครับแต่เขาทำมาให้ละไม้คล้ายคลึงนั่นเองนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าเก็บผมว่าน่าเก็บมากกว่านะครับลงสนามคงไม่ได้ครับเพราะว่าเห็นว่าวิ่งแค่200กว่าๆนะครับแล้วก็ลูกคงแบบไม่ได้ไกลอ่ะท่อมันสั้นท่อในมันประมาณ73 74เองมั้งทีนี้เรามาดูแม็กดีกว่าครับ magazine ก็ตามสไตล์มารูอินะครับก็คือเป็นโลหะ มีบอก ต่างๆนะครับของเขาแล้วก็ใช้แก๊สเบาเท่านั้นนะครับแก๊สเบาก็คือแก๊สของมารูอิแก๊สแท้มารูอินะครับแบบนี้หรือว่าแก๊สเทียบเบาของไต้หวันตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฉีดซิลิโคนจุดต่างๆนะครับเวลาเล่นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางปากแม็กนะเพื่อขับประสิทธิภาพมานะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่ทำอะไรหรอกครับสำหรับตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อแม็กสำรองมาด้วยเพราะว่าผมมีแม็กของ 1911A1 นะครับมันใช้กันได้นะก็เลยไม่ซื้อมาเพราะแต่มันยาวกว่าแค่นั้นเองนะครับนี่แต่มันใช้กันได้นะครับไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องซื้อแม็กสำรองใช้ของ 1911 ไปนะครับ <laughs> เล่นสนุกๆเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับสำหรับเจ้า บีบีกันปืนสั้นอัดแก๊สตัวนี้นะครับ Tokyo Marui Springfield Armory V10 Ultra Compact .45 นะครับ เป็น อีกตัวหนึ่งที่ ผมว่าน่าเก็บสะสมน่าซื้อเก็บมากกว่านะครับแต่ลงสนามเล่นจริงจังหนักหน่วงคงไม่ไหวนะครับผมว่านะก็สวยๆงามๆนะครับผมว่าส่วนใหญ่ซื้อมาน่าจะไปเปลี่ยนเป็นโลหะมากกว่านะครับ <laughs> จะได้แบบ ดูจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็เลยมาพูดคุยแนะนำกับเพื่อนๆเนาะ แบบว่าจะได้เป็นแนวทางอันนี้เป็น เข็มหลอกด้วยครับแต่แบบน่าจะเป็นแบบปั๊มนะไม่ได้เป็นแบบว่า เหมือนกับของไต้หวันที่แบบมันจะมีสปริงข้างในนะครับนี่อันนี้น่าจะถอดได้นะครับตัวขอล้างปอกเทียมนะครับ ตัวที่อยู่ของขอล้างปอกเทียมน่าจะถอดได้อย่างอื่นก็ 1911 ครับแต่ย่อส่วนเนาะแบบนี้ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนสนใจไงก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ได้มาจากลุกกี้นะครับหรือว่าร้านต่างๆอื่นๆก็มีนะครับลองหาตามความเหมาะสมแล้วก็ร้านประจำของเพื่อนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับและเดี๋ยวจะทดสอบ แต่งเปรียบเทียบอะไรให้ดูต่อในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดอะไรต้องอภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ